ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแก้งคร้อ ภูมิใจนำเสนอ สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้การบริหารงานโดย นายสนั่น เตชะนอก ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอแก้งคร้อ